สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ครับ มาพบวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ บุญญกาโมครับ ปี 2563 ครับ กับเหรียญเสมาหัวเสือครับ รุ่นเจ้าสัวปากน้ำโพนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2563 ครับ ข้างหลังนี่เป็นยันต์จมสวยๆอย่างนี้เลย รุ่นนี้สร้างน้อยด้วย จำนวนการจัดสร้างอยู่แค่ 100 ลังนะครับ งานลงยา งานหน้ากากพอมีนะ แต่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้มาดูกัน รุ่นนี้กล่องรายการรุ่นนี้จะเป็นกล่องอย่างนี้ โอ้โห แบ่งปัน FC ไปแค่องค์ละ 100 บาทเองนะเนี่ย โอ้โห นี่ซีลเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ รูปแบบเหรียญก็เป็นเหรียญเสมานะครับ เสมาพิมพ์ครึ่งองค์นะครับ บล็อกชัดพิมพ์ชัดเลยนะครับ นี่ครับ ตอกเลขโค้ดต่างๆ ชัดเจนเหรียญนี้ แต่รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะ ฟังให้ดีนะ รุ่นนี้นะครับ พี่เห็นไหมครับ รุ่นนี้ <laughs> ที่ผมโชว์อยู่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองแดงอาบเงิน แล้วก็ทองทิพย์นะครับ รุ่นนี้มีเนื้อเงินนะครับ รายการรุ่นเนื้อนะ มีเนื้อเงิน เนื้อนวะ แล้วก็เนื้อทองแดงทองทิพย์สี่เนื้อ แล้วก็เนื้อตะกั่วอีกหนึ่งรายการแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อทองแดงกับทองทิพย์ซะเยอะนะครับ รุ่นนี้นะ แต่เนื้อทองแดงทองทิพย์เขาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นอาบเงินลงยาจีวรอย่างนี้นะครับ นี่เหรียญค่อนข้างจะสวยแล้วเดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อย แล้วจะไปดูซีลเดิมให้นะครับ นี่ครับ ความคมชัด เหรียญนี้เป็นงานหน้ากากนะครับ เนื้อทองแดง หน้ากากทองทิพย์ ขอบปะฉลุทองทิพย์ครับ นี่นะครับ นี่เสมาหัวเสือนะ เสือยิ้มเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันต์จม รุ่นนี้ก็มี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานลงยาอย่างนี้นะครับ นี่เป็นงานลงยาขอบ ลงยาจีวรนะครับ แต่เหรียญค่อนข้างจะสวยคมเลยนะครับ จัดสร้างปี 253 ซีลเดิมเป็นอย่างนี้ ผมแกะหนึ่งซีลแล้วกัน เมื่อกี้แกะได้เหรียญโคตรสวยเลย เผื่อแกะได้เนื้อนวะนะพี่เนาะ เผื่อแกะได้เนื้อนวะนะครับ ก็ไลฟ์สดแบ่งปันวัตถุมงคลมีมากมายนะครับ ราคาเริ่มต้น 100 บาทนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ มาเป็น โอ้โห เนื้อทอง โอ้ย เนื้อทองทิพย์ ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อพวกนี้ อันนี้เนื้อทองทิพย์ลงยา ส้นน้ำเงินขอบขาวอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงเฮงรวยๆ นะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่ YouTube เอ็มสายบุญหรือ LINE ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ